สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ ชมดอกไม้สวยๆกันไปแล้วเนาะ อืม วันนี้เราก็จะมาคุยกันเนาะ นี่มันนั่งใต้ซุ้มเอ่อกาละเวก ไม่มีขาตั้งกล้องค่ะ จริงมันมีกับกล้องที่เป็นธรรมดาแต่กับแท็บเล็ตไม่มีนะคะ ก็เลยต้องทำอย่างนี้นะคะ ถือเอา ดูผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อเขาจะบินตอมดอกไม้ สวยงามนะคะ ก็จะมีดอกไม้เต็มนะคะ เต็มเลย นู่นก็พวงชมพูที่เห็นไกลๆนู่นนะคะ นี่ก็เต็มค่ะ แขวนละนงแล้วนะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะค่ะ ฝนตกเยอะเลย ตกบ่อยมาก ทุกวันอะครึ้มมาทุกวัน ตกหรือไม่ตกแต่ก็ครึ้มมาทุกวัน ก็จะมีลมบ้างอะไรบ้างนะคะ กล้องมันหยุดไปไม่รู้ยังไงเนี่ย เห็นไหมคะ โฟกราวเราสวยงามมาก Yes sir สดชื่น สดชื่น เหมือนยืนบนเนินเขา สวยงามมากเลยค่ะ เต็มไปหมด ชื่นใจ คนทำก็ชื่นใจอะนะคะ เมื่อกี้เนี่ยอุตส่าห์โปรยหัวอย่างดีเลย มีดอกไม้ มีอะไรเต็มไปหมดเลย ช่วงหัว ดันไปกด stop เทป มันก็เลยมาต่อไม่ได้ เพราะไม่มีที่ตัดต่อเนาะ อยากจะตัดต่อเหมือนกัน แต่ต้องใช้คอม มือถือมันตัดต่อยังไงอะ ทำไม่เป็นหรอก เล่นได้แต่ทำไม่เป็นอะ เห็นป่ะว่ายังยิ้มสู้ๆ ยิ้มสู้อยู่ เหนื่อยค่ะ สู้ แต่บางทีก็จะสู้ไม่ไหวละ วันนี้วันดีนะ วันนี้จะโชคดีนะ จะเป็นเศรษฐีวันนี้นะจ๊ะ เขาบอก ก็ห่วงใยทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เจ็บป่วยขึ้นมาน่ะ เรา เรารู้ตั้งแต่เริ่มต้นน่ะ ดีนะคะ ไงทุกคนก็ตรวจสุขภาพกันบ้างนะคะ เช็คสุขภาพกันบ้าง อย่างเราเนี่ย เอส แอล อี คาดว่าก็จะ จะรู้ต้นๆเลยนะคะเนี่ย จะรู้แบบ เร็วอะค่ะ ก็รักษาทันใช่ไหม เร็วไหม สามสี่ ปีก็ไม่เร็วนะคะ แต่ก็ยังทันค่ะ ยังไม่หนักเหมือนคนอื่น ของคนอื่นนี่ลงอะไรนะคะ ลง เขาเรียกว่าลงอะไรอะ ลงผิวหนังเนาะ ก็จะเป็นสะเก็ด เป็นด่าง เป็นแผล เป็นตะปุ่มตะปอม แล้วมันจะเหมือนคนเป็นเอดส์นะคะ บางคนถูกมองว่าเป็นเอดส์อะไรอย่างเงี้ย เราโชคดีค่ะ ที่ว่าลงข้อ โชคดีที่ไม่ มันไม่ ไม่ ไม่เปิดเผยมาข้างนอก แต่มันลงข้อนะคะ ปวดมาก ถ้าไม่กินสเตียรอยด์นะ แล้วช่วงหลังนี้เราก็ปวดกระดูกมาก เพราะเราเป็นกระดูกทับเส้นประสาทด้วยใช่ไหม ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ เขาก็บอกว่ายังกินสเตียรอยด์อยู่ไหม คือไม่กินไม่ได้ค่ะ ก็เลยตอบไปว่ายังกินอยู่ พวกตัวนั้นน่ะทำลายกระดูกมากเลยนะ ท่านก็เลยให้ยาบำรุงมาอีก ยาบำรุงกระดูกมั้งคะ เพราะเราปวดตอนหลังนี่สเตียรอยด์ยังเอาไม่อยู่แล้วนะ คุณหมอ เอส แอล อี ก็อยากให้เราลดสเตียรอยด์ให้ลองกินวันเว้นวัน แต่วันที่เว้นเนี่ยแทบตายอ่ะ มันไปไหน ไม่ได้เลยค่ะ มันนอนแปบอยู่กับที่นอนเลยนะ ก็เลยตอนนี้ก็ยังหยุดไม่ได้ ว้าว จะบอกให้ว่ามีกระรอกวิ่งไป แสบมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นทันไหมกล้องอ่ะ นี่แทบจะ ขี้รดหัวอยู่เลยเนี่ยผ่านไปตรงเนี้ย ตึ๊ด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  มีรังนกหรือรังกระรอกเราก็ไม่รู้นะน่ะ มีรังอยู่รังหนึ่ง กระรอกมันทำที่นอนหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติมาก จนนกนึกนี่แทบจะขี้รดหัวแล้วตอนนี้ หมาเหมอโดนนกจิกค่ะ แย่งข้าว เราใจดีเกินไปไหมอ่ะ สงสัยจะใจดีเกินไป โดนยึดพื้นที่หมดแล้วตอนนี้ กระรอกก็เข้า ครอบครอง ครอบครองบ้านเราเรียบร้อยแล้ว วันนี้ดอกไม้สวยมากขอบอกแบบ สวยแบบเธอ สด สดสุดยอดอะ ใส่ปุ๋ยไปนิดนึง มันก็ต้องมีนะคะ เพราะดินบ้านเราเนี่ย มันไม่ใช่ดินร่วน มันเป็นดินเหนียว เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ค่อยมี แร่ธาตุที่แบบจะให้ต้นไม้ปุ๋ยนะคะ ก็ไม่ค่อยจะมีเนาะ สดชื่นค่ะ มานั่งดูดอกไม้ดอกหญ้า โอ้ยเขาออกสดมากเลยอะ อยากให้เห็นถึงความสดมากๆเลย มองในกล้องนี่มันอาจจะไม่ไม่เหมือนจริงนะคะ แต่ อ๋อสวยค่ะ เราก็จะอยู่ได้ก็เพราะอย่างนี้มั้งคะอยู่ได้เพราะว่าดอกไม้ เราปลูกค่ะ เวลาเราเครียดๆเรากลุ้มๆอะไรเงี้ย เราก็ ลงที่ดอกไม้ค่ะ ซื้อดินมาค่ะ แล้วก็ กระถาง แล้วก็เราก็แยกแยกพวกอ่าเนี่ยนะคะไอ้กุหลาบหินของเราเราเรียกกุหลาบหินนะ แต่เขาชื่อแพร อืมลืมอีกแล้วอะ แพรเซี่ยงไฮ้เออ แพรเซี่ยงไฮ้ชื่อของเขา ตอนนี้พวงชมพูก็ออกดอกสลอนเลยค่ะ ดอกห้อยย้อยเขาหอมนะคะ พวงชมพูก็จะหอมด้วย เดี๋ยววัน เดี๋ยววันที่จะไปพาแม่ไปส่องกล้องนี่ก็คือตอนนี้ มีพลขับแล้วค่อยสบายหน่อย ตอนไม่มีพลขับก็คิดว่า ตัวเอง จะไป ต้องไปให้ได้เนาะ แต่ก็จะลำบากหน่อยเพราะต้องไปจอดเอาแม่ลงที่หน้าโรงพยาบาลแล้วเราก็ต้องไปวนหาที่จอดรถเนาะกว่าจะมาแม่ก็รอคนเดียวก็จะกลัวเพราะว่าต้องไปดึกหาตีสองก็น่าจะออกแล้ว กะให้ถึงสักประมาณตีห้านะคะสบายสบายไม่ต้องรีบไปแบบช้าๆสบายสบาย ก็ต้องขับรถเองค่ะตีสองให้ลูกกำลังง่วง ตัวเองต้องขับเองนะคะ กะว่าจะไปเข้าด้านหน้าด้วยเพราะลูกชายไม่ยอมไปด้านหน้า เราก็บอกไปด้านหน้ามันจะใกล้ดีเนาะก็ไม่ยอมไปเราก็โมโห เราเป็นคนนั่งแล้วเราก็ ซีอาเจียน เมารถค่ะเป็นคนนั่งแล้วเมารถ ลมก็เย็นนะแต่ก็ร้อนอะ ให้ดูดอกไม้สวยงามมากเลยอะ ดูอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวเราไปเดินไปตรงนู้นบ้างเนาะเราเดินไปตรงนู้น มาดูพวงชมพูอีกทีตอนนั้นเป็นคลิป นี้ค่ะพวงชมพูของเรา สวยมากเลยเห็นไหมคะ ดอกเธอสวยมากเห็นปะ หอมด้วยเธอหอมดอกไม้ หอมอ่อนๆเหมือนแบบดอกไม้แบบว่า ถ้ากลางคืนก็วังเวงนะ <laughs> กลางคืนก็วังเวงพอสมควรดอกไม้เนี่ย อ้าวหมุนรอบเลย ตอนนี้เราก็ อ่ะเปลี่ยนมือหน่อย เปลี่ยนมือถือกล้องหน่อยนะคะ สีเขียว สดมากเห็นป่ะ สดมากเลย โผล่มุมนี้ด้วย เห็นไหมคะ สวยมากเลยอะ อยากให้เห็น มาอีกที ดูสิคะ กระทงนี้อ่ะ เธอก็ยังบานสะพรั่งของเธออยู่อ่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยที่สุดเลย อีกครั้ง อีกครั้งกับเธอ สวยใช่ไหมคะ โอเคนะคะ เราก็มาลากันด้วยดอกไม้สวยๆตรงนี้นะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วจะให้มาดูของสวยๆ เขาบานอย่างเงี้ยสะพรั่งอย่างเงี้ยตลอดเลยค่ะ โอเคนะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ